ป.อุบลหมูยอชนะเลิศสวัสดีค่ะ พบกับช่วงรีวิวสินค้ากับ ป.อุบลกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมารีวิว หมูยอตองจัมโบ้ของ ป.อุบล หมูยอห่อด้วยมือ ซึ่งเป็นหมูยอ handmade นั่นเองค่ะ พบกับเคล็ดลับทานหมูยออย่างไรให้อร่อย และหมูยอสามารถนำไปทำเป็นเมนูอะไรทานได้บ้าง เดี๋ยววันนี้เรามาชมกันเลยค่ะ หมูยอตองจัมโบ้มีขนาดความยาว สิบหก เซนติเมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง เจ็ด เซนติเมตร โดยมี สอง สูตร สูตรแรกคือ หมูยอตองจัมโบ้สูตรพริกไทยดำดั้งเดิม สูตรที่สองคือ หมูยอตองจัมโบ้สูตรพริกไทยดำผสมหนังนั่นเองค่ะ วิธีสังเกตง่ายๆ หมูยอสูตรพริกไทยดำดั้งเดิม จะมัดด้วยหนังยางสีเหลือง และหมูยอสูตรพริกไทยดำผสมหนัง จะมัดด้วยหนังยางสีแดงค่ะ สามารถเก็บแช่ตู้เย็นช่องธรรมดา อุณหภูมิ ศูนย์ถึงสี่ องศาได้หนึ่งเดือน และสามารถเก็บแช่ในตู้เย็นช่องฟรีซ
อุณหภูมิลบสิบองศา
ได้นาน หก เดือนเลยค่ะ
เคล็ดลับทานหมูยอ ป.อุบลให้อร่อย หนึ่ง ถ้าลูกค้าแช่หมูยอไว้ที่ช่องฟรีซก่อนนำมาอุ่นรับประทาน ควรนำมาแช่ในตู้เย็นช่องธรรมดาให้น้ำแข็งละลาย ก่อนนำมาอุ่นรับประทานนะคะ สอง กรณีที่ลูกค้าจะทำการอุ่นหมูยอในตู้ไมโครเวฟ เคล็ดลับสำคัญที่จะทำให้เนื้อหมูยอเด้ง อร่อย คือการไม่นำใบตองออกจากเนื้อหมูยอขณะเวฟค่ะ แต่ให้ใช้มีดหั่นหมูยอที่มีใบตองอยู่เป็นสามส่วน โดยให้ใบตองยังติดกันอยู่แล้วนำเข้าตู้ไมโครเวฟประมาณ หนึ่งถึงหนึ่ง นาทีครึ่งค่ะ สาม กรณีลูกค้าจะนำหมูยอไปต้มในน้ำร้อนเพื่ออุ่นรับประทาน จะแนะนำเป็นหมูยอที่แช่อยู่ในตู้เย็นช่องธรรมดาที่อุณหภูมิ ศูนย์ถึงสี่ องศาเหมือนกันค่ะ ถ้าเป็นหมูยอที่อยู่ในช่องฟรีซควรนำมาพักไว้ที่ตู้เย็นช่องธรรมดาให้น้ำแข็งละลายก่อนนำไปต้มในน้ำร้อนนะคะ โดยวิธีการต้มให้นำฉลากที่เป็นพลาสติกที่ห่ออยู่ออกก่อน รอให้น้ำเดือด นำหมูยอต้มไปทั้งที่มีใบตองอยู่เลยค่ะ โดยใช้เวลาต้มประมาณ สิบ นาที เสร็จแล้วก็สามารถนำหมูยอมาหั่นรับประทานได้ หรือจะนำไปทำเป็นยำ หรือเมนูอื่นๆได้ตามใจชอบเลยค่ะ ทั้งหมูยอทอด แฮมเบอร์เกอร์หมูยอ แกงเขียวหวานหมูยอ พะแนงหมูยอ กะเพราหมูยอ ข้าวต้มหมูยอ เป็นต้นนะคะ อิ่มอร่อยกับเมนูหมูยอ ป.อุบลได้ทุกวัน มั่นใจด้วยมาตรฐานการผลิต จี เอ็ม พี และ เอช เอ ซี ซี พี อร่อยชนะเลิศ ห้า ดาวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับเคล็ดลับดีๆที่เรานำมาฝากในวันนี้ ครั้งหน้า ป.อุบลจะมารีวิวสินค้าอะไร อย่าลืมติดตามรับชมกันได้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ ป.อุบลทำคลิปดีๆอย่างนี้ออกมาอีกได้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ